ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ่ะอันนี้พ่อเงินเนื้อดิน นะครับซึ่งผมเก็บอยู่แล้วพ่อเงินเนื้อดิน มาดูกันวันนี้จะมีอะไรแบ่งปันแฟนเพจกันบ้างปูเผือก นะ อันนี้คือ สมเด็จ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ส่องปุ๊บ เห็นเนื้อปั๊บเหมือนเนื้อ เอาจริงเหมือนเนื้ออะไรเนี่ย เหมือนเนื้อสมเด็จ สูตรสมเด็จนะ เหมือนสมเด็จ95วัดระฆัง ก็เม็ดนี้ นะเขาก็ติดที่หนึ่งงานมานะ เขาก็ติดที่หนึ่งงานมาเนาะ พอตาบซื้อเท่าไหร่กี่บาทเจ้า กี่บาท อ้าวนี่กี่บาท เรียกราคามาแต่ถ้านิกเกิลแบบเนี้ยซื้อ ขันแบบเดียวกันส่งรูปมาเนี้ยขันอะไรเอ่ย ส่งมา ปิดตาปิดตาอะไรเอ่ย แฟนเพจผมสำเร็จวิชาตะกั่ว หยิบตะกั่วมาปั๊บรู้เลย แท้หรือเก๊ ลูกอมอะไรบ้างมีพ่อดิ่งมีปู่ทิม มีพระประหลัดปาน หลวงพ่อสอนวัดป่าเลไลใช่ไหม นี่ ป่าเลไลสุพรรณบุรี นะ ฉะนั้นเป็นพระพิมพ์ที่ใครมีแล้ว นะ จะไม่อดไม่อยาก โอ้ เรียงความสวยกันมาเลย เฮ้ยเหมือนมี4องค์มาวันนี้เหลือ3อ้าวหลวงพ่อหนีไป1องค์ ครับ อ่ะป่าเลไล สุพรรณบุรีพ่อโตวัดป่าเลไลนี่ใครอยากได้ ดูอันนี้ได้ก็ดูปู่สุขได้อะปู่สุขก็ถ้าเกิดไม่ถึงแบบนี้ก็ไม่ถึงปู่สุขอ่ะ ถ้าเลยนี้ไปจึงจะถึงปู่สุขได้ สวยด้วยนะครับสวยปิ๊งเลยอ่ะ อันนี้ใครเอา 3,500 แขวนวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีชีวิตดีไม่อดอยาก 3,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป เอาว่าไม่เจอกันเลยดีกว่า ถ้าใครบอกเคยเจอเนื้อตะกั่วแบบนี้นี่ถือว่าสุดยอดเห็นไหมข้างหลังมีนะฮะมีมงกุฎ3,500 บาท โอ้โหพี่อภิชาติ 3,500 อ่ะไป อันนี้เมื่อกี้ 3,500 อันแรกอยากให้ถูก อันนี้ เอา 4,000 คุณคิดดิวัดป่าเลไลเนี่ยนะฮะ ทำพระเนี่ยวัดป่าเลไลดังไหม ดัง อันนี้ชัดใช่ไหม เนี่ยถ้าจะดูปู่สุขก็ต้องดูให้ แบบเนี้ยถ้าไม่เก่าถึงเนี้ยก็ไม่ถึงปู่สุขอ่ะ 4,000 เล่นพระกันมาเคยเจอไหมล่ะแล้วได้แขวนวัตถุมงคลวัดป่าเลไลเนี่ย นะ ก็เหมือนได้แขวนพระดีอ่ะ ขนาดเข้าอยู่ในป่ายังไม่อดไม่อยาก ขอบคุณครับ อ้าว 4,000 บาท นี่หลังสวยกว่าเมื่อกี้หน่อย นะครับอันนี้ก็248กว่า อ่ะผ่านพ้นไปก็นี่แหละครับ เก็บพระดีแขวนก็มีพุทธคุณเก็บพระหายากเอาไปโชว์ก็มีคนอยากได้ ปูแหวน แหม17 17ก็ รุ่นยุคแรกๆรุ่นแพงของหลวงปู่ สัก 6,500 ได้ไหม ผมว่าบล็อกเมื่อกี้นี่ผมประกาศเช่าอยู่เหรียญละ 1,500 นี่ปูแหวน17เหรียญนี้ นะครับ เอา 2,000 บาท นี่ 2,000 บาท ปิดปูแหวน 2,000 พี่แอนอ่ะจัดให้นะครับ ปูแหวนเนี่ย ทหารอากาศเห็นท่านนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆ นะครับ เอาว่าสมเด็จย่าทำพิธีนะก็ต้องให้ปูแหวนเสกนะพี่แอนนะ กันหาชาลีบางไกล นี่ วิชากันหาชาลีเนี่ยทำยากนะผมบอกเลยผมเคยทำครั้งหนึ่งผมรู้เลย ว่าทำไมพระเกจิถึงสร้างกันหาชาลีกันไม่ค่อยได้นะ อ่ะอันนี้ เอา 1,500 พอ วัดบางไกรก็น่าจะเก่าที่สุดนะแล้วก็ใช้ได้จริง กันหาชาลีปูหลิวที่แพงๆหลายๆหมื่นนะแม่ ครับพี่สรายุทธอันนั้นหลัง จากบางไกร อ่ะ 1,500 พี่สรายุทธดูสิมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกโหพ่อสายกระโจมอันนี้เหนียว นะเจ็กอ้วนเนี่ยศิษย์พ่อพินใช้รูปพ่อสาย นางกวัก แหม ไม้เสาโบสถ์วัดหนองบัว ต้องบอกงี้ครับว่าไม้เสาโบสถ์เนี่ย แกะในยุคปูเหรียญอยู่แล้ว แต่ไม้เสาโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์เก่าของวัดหนองบัว นะครับ โบสถ์ตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์ ก่อนปู่ยิ้มอีก นะแล้วมีการ นะบูรณะโบสถ์ ก็รื้อไม้ทำพิธี นะครับสวดถอนรากโบสถ์เอารื้อไม้มากองไว้ เกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดีทหารญี่ปุ่นก็มา เมืองการ คุมทหารฝรั่งมาสร้างทางรถไฟสายมรณะ ต้องผ่านวัดหนองบัว นะต้องผ่าน นะครับแล้วสมัยก่อนน่ะที่ไหนที่พวกนี้ชอบไปอยู่ วัดไงเพราะอะไรมันโล่ง ถูกป่ะ ทหารเนี่ยจะชอบไปอยู่ตามวัดเพราะมันโล่ง นะเป็นสถานที่ที่กว้างขวาง ปรากฏว่าทหารญี่ปุ่นก็ นะ เอากระป๋องไปวาง บนไม้กองไม้แล้ว M16 ยิงไม่ออก ยิงยังไงยังไงก็ยิงไม่ออก นั่นแหละครับ เขาก็บอกก็แน่นอนแล้วก็ไม้เสาโบสถ์ใช่ป่ะหลวงปู่จะเสกจะปั่นปาติโมกข์จะบวชพระจะสวดยัดมันก็ซึมเข้าไปใน ไม้ที่อยู่ในโบสถ์นั่นแหละ เขาก็เลยพากันเอาไปแกะ บางทีนะเจอบางที่เลี่ยมเป็นท่อนไม้ทั้งท่อนก็มี มีคนหนึ่งได้ไปเอามาให้ช่างเชียนแกะเป็นหน้าปู่ยิ้มกับปู่เหรียญเศษผงอะยังมาขอกลับไปหมดเลยผมจะบอกให้นะ ปู่เหรียญก็เลยเอามาแกะ นะครับเป็น นางกวัก เพราะปู่เหรียญก็ทำนางกวักอยู่แล้วนางกวักก็ช่วยให้ค้าขายดี นี่ องค์นี้ เอา 6,500 เอา ก็ต้องแกะมือเลยครับเอา 6,500 บาทเอาใครเอาพิมพ์ปิดไป เอาง่ายๆไอ้เจ้าแชร์ยังบอกพี่ต้องเปิดเป็นหมื่นไม่ได้ครับเพราะว่าจะไปหาไม้อันอื่นมาแกะก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนไม้ เสาโบสถ์วัดหนองบัว คันจะไปรื้อโบสถ์วัดหนองบัวตอนนี้หลวงพ่อคงจะไม่ยอม นะครับเอาว่าคนที่เอามาแกะขนาดเศษไม้ยังกรอบใส่ถุงกลับอะครับ ผมได้เป็นรูปพุทธพระพุทธใช่ก็มีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าศิลปะการแกะนะที่พิเศษสุดวิลิศมาหลาว่างั้น นี่ข้านางกวักพระอิ่ม วัดหัวเขาแต่อันนี้ยุคต้น นะครับ อันนี้ยุคต้น ก็อย่างว่านะก็ อะไรที่เอาไปทำให้เราค้าขายดีได้เงินปิดขายหมดร้านกำไรเป็นหมื่นๆแล้วขายดีทุกวันเราอย่าเอาไปใช้ครับ นะเราไปใช้ไอ้ที่เขาบอกว่ากำลังจะเล่นกัน เขาซื้อกันเท่านู้นเท่านี้ดีกว่า อะไรที่ไปทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราอย่าไปเอาครับ เนี่ยนะอะไรที่นะที่เขาบอกว่าโอ้โหประวัติชัดเจนสร้างจากวัสดุอาถรรพ์ใครใช้แล้วรวยเราอย่าไปเอามาใช้ เราซื้อพระที่เขาบอกว่ากำลังจะขึ้นกำลังจะมาแล้วพอซื้อไปแล้วก็ไม่ขายได้จริงดีกว่า นะครับ อ่ะ นี่ พออิ่มแบบนี้คือยุค นะครับ นะ แบบนี้คือยุค แรก ยุคแรกยุคต้นๆยุคลึกๆเนื้อก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือพ่ออิ่ม นะยุคแรกๆก็จะหล่อ นะศิลปะ นะ อ่อนช้อยนะครับ พระแบบนี้คือ นะ พระที่ แขวนแล้วดี หลวงพ่อศิราแดงนะครับ อยากได้อะไรที่อยู่ตรงหน้าก็พิมพ์กันเข้ามา ห้องเงินวัดดอนยีหอม นี่ ผมบอกเลย เนื้อเมกะพัดเหนียว เพราะเมกะพัดเป็นทนสิทธิ์นะฮะด้านมหาอุดอยู่แล้วอ้าวเพราะเงินดอนยีหอมองค์นี้ใครเอา เอาแบบอยากให้เลยเนี่ย เอา 3,800 3,800 บาทประภามณฑลมี เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เนี่ยครับ นะฮะ เราปลุกหลวงพ่อเงินท่านมาเสกให้เราไม่ได้แล้ว นะชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อเมกะพัด ส่งไม่ได้เลยครับถ้าจะเอาพระให้ผมนะฮะ ต้องเอามาให้ที่ตลาดกอบกุลนะง่ายและสะดวกที่สุดถ้าส่งให้ผมดูอ่ะบางครั้ง เนี่ย ต้องบอกก่อนครับว่าถ้าผมนั่งดูพระให้คนทั้งประเทศอ่ะผมไม่มีเวลาทำอะไรในชีวิตแน่นอนแต่ถ้าเอามาให้ผมดูตลาดกอบกุลผมดูให้ฟรี อธิบายให้ด้วย อันนี้เมื่อวานยังไม่มีใครปิดอีกเหรอ เนี่ยเมกะพัดพ่ออีเนี่ย ของที่ทันตัวพ่ออีแน่ๆเนี่ย นะครับ เราอยากได้พุทธคุณหลวงพ่ออีที่ทันพ่ออีเสกอันเนี้ยพ่ออีเสก ทันตัวแน่นอน เมฆพัด ก็คือทนสิทธิ์เล่นแร่แปรธาตุออกมาให้อิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันชาตรีดีนักแหล ครับพี่ลีว่างนะฮะ เดี๋ยวดูให้นะครับอันนี้ เอา 3,500 พี่ชยานันท์ปิด 3,500 แม่ มา กีบบัวปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว นะครับ อ่ะพี่โกอาร์มถ้ายังไม่รู้อะไรต้องเอาไว้ผมดูครับนะ ครับยังไม่ต้องส่งนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเพิ่มงานให้แอดมินและเพิ่มผมแต่ว่าถ้าพี่อยากจะนะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดจริงๆนะครับพี่ขับมาตลาดกอบคุณทุกวันพุธ ผมรับแขกให้ทุกวันพุธ นะครับอ่ะ เมกพัดปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลังยันเทาะ นี่ องค์นี้ เอา 7,000 เนาะ อ่ะพี่นึกไว้แล้วเชียวขันปู่ยิ้มอ่ะส่งเข้ามา ส่งเข้ามาได้ขันปู่ยิ้ม 7,000 บาทใช่ไหม อ่ะ 7,000 เอา นี่ หลักพันแต่ ได้พระหลวงปู่บุญ โอ้พี่ทวีเนี่ย เก็บพระแบบพี่ทวีเนี่ย ผมบอกนะ เก็บยังไงก็เป็นเศรษฐีจริงๆ พระแบบเนี้ยคือสมัยก่อนเนี่ย นะที่ผมเก็บพระผมก็เลือกเก็บพระแบบเนี้ย แล้วพอเวลาเอาออกมาให้คนดูเขา คนที่เขาเรียกเขาจะเรียกว่าคนนี้หน้าพระดี นะครับ กีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอ่ะพี่ทวี นะ อันนี้ยังถูกกว่าเจ้าสัวเยอะ ส่วนอันนี้เนื้อสำริด ซึ่งถ้าเป็นเนื้อสำริดเนี่ยผมก็ต้องให้ใครไม่ได้ต้องให้พี่ทวี นะถ้าเมกพัดให้พี่ทวีเนื้อสำริดเนื้อที่หายากก็ต้องให้พี่ทวีครับ นะ อ้าวพี่ทวี นะครับ ถ้าพี่ทวีเอา พิมพ์ปิด นะพี่ทวีเอาพิมพ์ปิดมา ไม่รับดูพระครับ แต่ถ้านะพี่มาหาพุทธตลาดกอบกุลเนี่ยผมดูให้หมดนะครับถ้ามาหาผมตลาดกอบกุลวันพุธนะครับ วันพุธผมรับแขกวันพุธวันเดียว พี่ทวีพิมพ์ปิดผมเอาพี่ทวีแค่ นะ เอา 5,000 บาทพอ หายาก ยากกว่าเมกะพัทหลายเท่าแต่ทำไมต้องให้ เงินทองไม่ได้สำคัญเสมอไปในยกบาท นะครับแต่คือเนี่ย ให้คนนึกถึง นะ กีบบัวเนื้อสำริดต้องนึกถึงพี่ทวี ครับ เห็นไหมพระกุแท้ไหมผมต้องถามแฟนเพจก่อน อย่างนี้แท้ไหม หายากมากพี่นกไม่มีแล้วครับหายากจริงนะ กีบบัวสำริด อ้าวนี่ แท้ไหม แล้วรู้ว่าพระกุที่เป็นตะกั่วสนิมแดงเนี่ยอะไรก็แพงนะ ครับพระกุเนี่ยเนื้อตะกั่วสนิมแดงเนี่ยแพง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 อันดับต้นๆนะ ครับอ้าว นี่ เนี่ย ต้องเรียกว่านะครับเป็นพระกรุนะฮะ ยุคนะอู่ทองยุคต้น เห็นไหม คือตะกั่วมีสนิมแดง ครับอันนี้เอา 9,000 พอ เอา 9,000 พอ พระกุตะกั่วสนิมแดงเนี่ย คือเนื้อที่แพง นะ พระกุส่วนมากเขาจะนะบรรจุไว้ในเจดีย์ยอดปรางนั่นแหละครับ วัดพระศรีก็มีทุกจังหวัดนะยอดปรางประจำเมือง นะครับตะกั่วสนิมแดง ก็เอาไปก็ดูพระล่วงยืนได้ ดูท่ากระดานได้ นะครับดูพระล่วงยืนได้พระล่วงลางปืนพระท่ากระดาน แต่ผมคิดว่าบางคนไม่ค่อยเข้าใจ ว่าพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงเนี่ย นะ เป็นเนื้อยอดนิยม อ้าวต่อได้ต่อรองได้นะครับนี่ รูปเหมือนหลวงปู่เทียนวัดกษัตรา พระผง อยุธยาปี18เอาไป 1,500อ่ะพี่อนุสรณ์จัดไป พ่อเนื่อง นี่ อ้าวพ่อเนื่อง นี่วัดจุฬามณี สามหน้าพ่อเนื่องวัดจุฬามณี อ่ะพอโตบางกระทิงเนื้อผง อันนี้เอาเนี่ยโหเนื้อผงจัดนะ นี่ เนื้อวันละครั้งนะครับเนี่ย อันนี้เอา 2,500 เอา 2,500 บาท อ่ะพี่ชอบพระ 2,500 บาท ท่ากระดาน เห็นไหมเนี่ยตะกั่วสนิมแดง ตะกั่วสนิมแดงนี่ อันนี้ยุคอู่ทองเลย เห็นไหม ตะกั่วสนิมแดงท่ากระดานน้อยกุสารเจ้า องค์นี้ อันไหนที่เราได้มาไม่แพงเราก็ไม่อยากจะเอาแพงนะ อันนี้เอา10,000เดียว กรุสารเจ้ายุคต้น โหแดงๆงี้ นะหายากแล้ว นี่สนิมแดงแบบนี้ โหนี้เห็นไหม ถือว่าสวยด้วยนะ นี่ถือว่าสวยด้วย ท่ากระดานสีสวัสดิ์องค์เป็นล้าน
พี่สส
โอ้พี่สสนัทปิด 10,000ครับพี่สสนัทนี่แหละครับจะหาท่ากระดานน้อยที่สนิมแดงแบบแท้ๆเนี่ย ยากนะครับใครที่เก็บพระท่ากระดานน้อยผมให้ตั้งหน้าตั้งตาเก็บอ่ะ นะ ถ้าเก็บได้50องค์ภายในปีเดียวอ่ะผมแถมฟรีให้องค์นึง หายาก โหแล้วท่ากระดานน้อยนี่ ต้องบอกท่ากระดานใหญ่บางทีเขายังบอกแขวนหนัก ท่ากระดานน้อยนี่ มีดสับไก่สับนิ้ว ยังไม่เป็นไรเลย อาเชเชียนกัดก็ไม่เป็นไรเลย ครับอ่ะ นี่อันนี้ไม่ตอกนะพี่สมรู้นะมีตอกกับไม่ตอกแต่อันนี้เขาเรียกนะเนื้อนี่เนื้อที่หล่อนี่ไม่ธรรมดา เหรียญพระสุดบล็อกไม่คีบบุรี ไม่รู้ต้องให้ว่าเข้าสตูหรือจัดให้ ถ้าตอก10,000 กว่าบาท อันเนี้ยเอา 7,000 พอ นะอันนี้เอา 7,000 พอ ก็ต้องมีบางอันที่เขาลืมตอกเสกด้วยกันหมดนะครับ เหรียญพ่อเนื่องรุ่นแรกหมด ทุกวันนี้ ท้าวเวสจันอิฐจะแพงกว่าเหรียญพ่อเนื่องรุ่นแรก อ้าวพปลวัดดอนตูมนี่หายาก นี่ นะนายกบาสรู้เลยหายากเอาเหรียญรอห้าหลังตาแผ่นดิน นะครับ สร้างชาติกระไล แม่กระไลเงินซะด้วย
ทีเด็ดเลยพี่
ทีเด็ดเลยกระไลเงินเอาอันเนี้ยไม่ค่อยเจอกระไลเงินนะเอา 2,000 ครับกระไหลเงินก็ไปดูพ่อม่วงบ้านทวนได้ นี่ไปดูกระไหลเงินยุคโบราณได้ พี่อภิชาติอ่ะโห 2,000 เหรียญสร้างชาติกระไหลเงินพอจาดพอจงพอคงพออีเสกหมด แม่มีพ่อเงินวัดดอนอยู่ชุดหนึ่ง เอาละครับเพื่อนๆ แม่ผมนี่ ผมเจอพ่อเงินก็ต้องซื้อ อ้าว ชินราช <laughs> ยุคต้นพ่อเงินเลยหลังเป็นลายกาบหมากแบบนี้ดูง่าย เนี่ย ชินราชยุคต้นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หัวใจกันหน่อยว้าวๆกันหน่อย นะครับ นะฮะแสดงทัศนคติคนที่เล่นพระ อย่างพี่ชายสมอย่างเงี้ยอาจารย์วุฒิเนี่ยแสดงทัศนคติให้ผมไม่เหงาในการทำไลฟ์หน่อยอย่าปล่อยผมเหงา10 ทัศราคาสูงไหม10 ทัศเนื้อผงใบลานยุคต้น10 ทัศเนื้อผงใบลานยุคต้นเอา แม่ โอ้โหเอา 8,500 เอา 8,500 บาท10 ทัศเนื้อผงใบลาน นะครับส่วนมากเจอแต่ดินเอา 8,500 สวยด้วย 8,500 บาท ชินราชเนื้อดินครับพี่นิมิตขจรฟุ้งแหมยุคต้นของท่านก็ต้องดินแหละครับนี่ผงใบลาน 8,500 โหถ้าเทียบพูดถึง10 ทัศในประเทศไทย เบอร์หนึ่งก็ต้องพ่อเงินแล้วครับ10 ทัศอันดับหนึ่งของวงการพระเครื่องเมืองไทย เนื้อผงใบลานเอาชนิดว่าเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้าน มี10 ทัศเนื้อใบลานในบ้านแล้วหรือยัง นั่นแหละครับคือวิธีการทดสอบพุทธคุณ อันนี้แหม นะ ใจน้อยซะด้วยอาจารย์วุฒิ หยิบมาปุ๊บ พระควัมปิตาอาจารย์วุฒิผมบอกเลยอันเนี้ยคุยกันไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยนะ ไอคอมเมนต์มีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ย นะครับผมก็ชอบแต่บางทีคอมเมนต์ชอบพาเพื่อนๆอ่ะหลงอ่ะคือรู้นะ อย่างวัดอยู่ทางใต้แกก็ดึงสับขาหลอกไปทางเหนือเขาเรียกว่า skill เนมาไง นะครับแล้วผมจะไปอ่านได้ยังไงเราแฟนเพจก็หลงนะ ยิ่งแฟนเพจเชื่อถืออาจารย์วุฒิมากอาจารย์วุฒิสับขาหลอกมากผมจะไปอ่านได้ยังไงอ่ะ เอาคอมเมนต์ที่นะ ที่นะให้แฟนเพจไม่หลงดิ นะครับ เดี๋ยวก็ขำอีกอ่ะ อาจารย์วุฒิ ผมยังไงฮะ ให้คุณคิดอะไรก็แล้วแต่พระดีเนี่ยผมมาพูดวันนี้นะครับ ให้คุณไม่เช่าวันนี้ แต่พอคุณฟังไปแล้ว คุณสนใจหาข้อมูลจริงๆ คุณมาเช่าวันหลังหรือไปเช่าที่อื่นก็ได้แต่อยากให้คุณได้เช่าพระดี ตะกรุดพ่อเงินวัดดอนแท้ๆนะ ตะกรุดพ่อเงินวัดดอนแท้ๆเอาดอกละ 1,000 บาท อันนี้คือที่แท้นะ ดอกละ 1,000 บาท ที่ลามอสพี่อภิชาติอ่ะโอเค